ดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Phat Jass Jess วันนี้ อี พี แรกโควิด สิบเก้า ทุกคนทำอะไรอยู่ ของมาเลเซียในวันนี้วันที่เก้า เดี๋ยวนะ ขอดูเวลา ขอดูวันที่ก่อน อ่ะ วันที่สิบ โทษที วันนี้วันที่สิบ พรุ่งนี้ อ่า นายกจะออกมาพูดว่าจะล็อกดาวน์หรือเปล่าในประเทศมาเลเซีย เพราะตอนนี้ผู้ป่วยผู้ติดเชื้อประมาณพันกว่า สองพันกว่า หรือ สามพันกว่า เมื่อของเมื่อวานก็คือ สองพันหกร้อย กว่าคนที่ผู้ติดเชื้อ รุนแรงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยต้องดูว่าเขาจะ มีการ อ่า ล็อกดาวน์หรือเปล่า แล้วล็อกดาวน์ยังไง ธรรมดาในโควิด สิบเก้า ล็อกดาวน์ทุกคนจะอยู่แต่ในบ้านแล้ว อยากจะรู้ความคิดเห็นว่า พวกพี่ๆน้องๆ ปู่ปะปู่ย่าน้าอา ทั้งหลายอยู่บ้านทำอะไรอยู่ ของสำหรับแจ๊สนี่ก็คืออยู่บ้าน อ่า ทำกับข้าว ถ้าเคยเห็นคือคลิปก่อนๆนั้น คือ ลงมือ ทำกับข้าว หลายคนเขาก็เลยงงว่า เอ๊ะ เจสซี่ทำกับข้าวเป็นด้วยเหรอ ทำเป็นโว้ย ทำได้อยู่ ใครๆก็ทำกับข้าวได้ จริงๆนะมาวันนี้ก็ไม่รู้จะคุยอะไร เกี่ยวกับเรื่อง เรื่อง เรื่องของตัวของเราเอง เพราะมันไม่ชินอ่ะ มันไม่ มันไม่ มันไม่รู้จะพูดอะไรอะแก ก็เลย อ่า ลองเล่นๆไปดูว่า อี พี นี้ออกไปจะโอเคหรือเปล่า เลยวันนี้จะคุยเรื่องที่ อ่า เกี่ยวกับตัวเราเองก่อนละกัน ว่าเราเป็นใครมาจากไหน คิดทำ YouTube ทำไม เพื่ออะไร หรืออะไรอะไรอะไร <laughs> พูดไทยได้แต่เขียนอ่านไม่ได้ <laughs> แต่ส่วนใหญ่หาเมนูหาหนังหาอะไรก็ดูใช้ Google ช่วยแปลเอาว่าเสิร์ชคำว่าอะไรอะไรอะไรอย่างนี้ ส่วนใหญ่จะใช้ Google Translate ทำไมตอน นี้พูดภาษาไทยได้ชัดจัง หลายคนถามว่านึกว่าเราเป็นคนไทย เป็นคน ที่อยู่เมืองไทย แต่เออเป็นคนไทยที่อยู่มาเลเซีย แต่ขอบอกเป็นคนมาเลเซีย แต่พูดไทยได้ เพราะว่าแม่ ชอบดูละครไทยตั้งแต่เด็กเลย เลยตามแม่ดู อะไรที่ไม่เข้าใจภาษานี้แปลว่าอะไร ภาษานี้แปลว่าอะไร ก็เลยจะต้องถามแม่ แม่ก็เลยอธิบาย ก็หลังจากนั้นก็เลยพูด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 มาถึง วันนี้ แล้วก็ ที่โรงเรียนเพราะว่าเราอยู่แถวกลานตัน ในโรงเรียนแถวนั้นก็คือ คนไทยเยอะมาก คนไทยอ่าเรียนโรงเรียนจีน ก็เลยคุยกันรู้เรื่อง และเราก็ชอบใช้ภาษากรุงเทพภาษาบางกอกอะคุยกับเขา เขาก็มีภาษาไทยของที่อยู่กลานตันด้วย แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะคุยภาษากรุงเทพกับเรา หลายคนก็อาจจะถามว่าทำไมเจสซี่มาทำ YouTube ได้ไงเนี่ย ทำทำไมหรอ อยากได้อะไรหรอ ก็เลยจะมาตอบว่ามาทำ YouTube อย่างแรกก็คืออยากได้เงิน อันดับแรกในตอนนี้เลย ร้อนเงิน ก็เลยลองมาทำ YouTube ดู แล้วที่สำคัญจะให้ทุกคนได้เล่าเข้าใจว่าคนอ้วนก็ทำ YouTube ได้ แต่ก่อนเราเคยอ้วนอ้วนกว่านี้ด้วยตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล และตอนนั้นเราก็อ่า โอเคมีลดลดได้ก็ดูอย่างรูปที่ให้มาเนี่ย รูปเนี้ย เคยผอมนะ ไม่ได้ไม่เคยผอม เคยผอม แต่ว่ามาเข้าเกี่ยวกับโควิดนี่แหละ มันต้องล็อกดาวน์อยู่ในอยู่แต่ในบ้าน จิมอะไรพวกนี้ พวกฟิตเนสอะไรพวกนี้ก็ไปไม่ได้ ก็เลย มันก็เลยอ้วนขึ้น อ้วนขึ้น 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 เรื่องธรรมดาเนาะ เพราะว่ามันกินไม่หยุดไง พอกินเสร็จมันก็ขังอยู่แต่ในบ้านอ่ะ เพราะอ่าที่เราอยู่คือคอนโด มันเลยอ่าเคลื่อนไหวอะไรไปไหนมาไหนไม่ค่อยจะได้ แล้วล็อกดาวน์ด้วย เราก็อยู่แต่ในบ้านไง เราก็มีทำงานบ้านนะ แต่ว่ามันไม่ไม่พอ เราต้องไปฟิตเนส แล้วเราก็มีควบคุมอาหารด้วย แต่ว่ามันก็ไม่โอเคมากไง ก็เลยได้แค่นี้ เลยถ้าเกิดเห็นหน้าบานๆว่า เอ้ยทำไมตอนนี้อ้วนขึ้นหรือยังไง ไม่ต้องกลัว ทุกคนเป็นกันทั้งนั้น แต่อ้วนยังไงก็รักทุกคนนะคะ เลยตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรดีตอนที่ล็อกดาวน์ เพราะว่าล็อกดาวน์นี่ก็ออกไปไหนมาไหนไม่ได้ก็เลยคิด อืม ลองทำ YouTube ให้ความรู้กับคนก็แล้วกัน แหม ตัวเองก็คงจะมีความรู้เยอะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร ให้ทุกคนมีความรู้ก็แล้วกัน อ่า ก็คือรอ อี พี หน้า เดี๋ยวจะแนะนำความรู้เกี่ยวกับ ลดความอ้วนยังไงที่สำเร็จ ตอนนี้ก็คือมาคุยกันว่าเราคือใครมาจากไหน ทำอะไร แล้วอีกอย่างหนึ่ง ลืมบอกไป เรา ผมเราหยิก เกี่ยวกันด้วยไหม วันนี้ที่มาคุยก็มีอยู่แค่มีอยู่แค่นี้แหละ มาลองลอง กล้องดู ว่าโอเคหรือเปล่า หลังจากนี้มานั่งคุยกันอะไรอย่างนี้เพราะว่าจะทำอาหารทุกวันมันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะเพราะว่าอาหารไทยมันก็มี limit ของมัน บางอย่างเราก็ไม่ได้เก่งถึงขนาดทำได้ขนาดนั้นและอย่างหนึ่ง เราชอบกินก็ไม่ได้แปลว่าแฟนเราชอบกินก็เลย <laughs> มานั่งคุยกันเม้าท์มอยอะไรกันจุกจิกจุกจิกจุกจิกแค่นี้ก็โอเคแล้วเดี๋ยวนี้มันจะดูงงงกงกงหรือไม่ค่อยเข้าใจไงหน่อยก็คงจะต้องขอโทษด้วยนะคะ มือใหม่ อี พี แรกเดี๋ยวคราวหน้าจะพัฒนา พัฒนาขึ้นอีก โอเค ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดติดตามที่ช่องแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะกระดิ่งหรือกระดิ่งสับตะไคร้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ